Can I have a ticket to the moon, please? นะครับ ผู้ชายคนนี้มาถึงถามผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เลยตอบว่า Sorry sir, the moon is full just now. นะต้องทำเป็นเสียงผู้หญิงหน่อยทำไม่ได้นะคุณครู ก็เลยแปลว่านะครับ ผู้ชายคนนี้แต่งชุดเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวมาเลย ก็เลยมาบอกว่า ฉันจะซื้อตั๋วไปดวงจันทร์มีไหมครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่าเสียใจด้วยค่ะ ตั๋วไปดวงจันทร์ตอนนี้เต็มแล้วค่ะนะแปลว่าอย่างนั้น ตลกแล้วยังครับนักเรียน ก็น่าตลกอยู่หรอกครับ เพราะว่าใครจะไปซื้อตั๋วไปดวงจันทร์ล่ะครับ นะ มันไม่ใช่อยู่ใกล้แค่หอนาฬิกานะครับ <laughs> โอเคครับ ตบท้ายด้วยมุกตลกของแบบฝึกหัด
มาในกันต่อหน้า แปดสิบเจ็ด นะครับ หนังสือ Upbeat ห้า ม ห้า นะครับนะใกล้จะจบเล่มแล้วนะครับ จบม ห้า คุณครูก็ไปต่อม หก เลยนะครับ มาดูเรื่อง curricular cut กันเหมือนเดิมนะครับ คือตัดบทความมาเป็นหลักสูตรให้นักเรียนเรียนนะครับ นั่นก็คือ biology นะครับ เกี่ยวกับภูมิ อ่า อ่า biology นะครับ ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์นะครับ นั่นก็คือเรื่อง muscle biologic biology เดี๋ยวนะครับ แต่ไม่ใช่ geology โทษทีครับ เกี่ยวกับชีววิทยานะครับนะโทษทีนะครับ ก็คือมาเรียนเรื่อง muscle นะครับ คือเรื่องกล้ามเนื้อ Except for thinking everyone everything we do depends on our muscle หลังเลขหนึ่งนะครับนะเขาให้นำมาเติม เอานักเรียนฟังนะครับนะ ในหนังสือมีอยู่ นั่นก็คือเติมคำว่าอ่า whatever นะครับอ่า whet whether โทษทีครับไม่ใช่ whatever whether ที่แปลว่าหรือไม่นะครับ W H E T H E R นะครับนะ ข้อ B ในข้อหนึ่งนั่นเองถ้าเกิดนักเรียนมีหนังสืออยู่ แปลว่านอกจากว่านักเรียนจะเกิดความคิดนะครับนะคิดในทุกสิ่งทุกอย่างที่นักเรียนทำลงไปนั้น นอกจากจะขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อแล้วนะครับนะ เราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอ่า นึกได้ สำนึกได้หรือไม่นะครับ ถ้านึกได้หรือสำนึกได้หรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อของเราด้วยนะครับนะในการที่จะก่อให้เกิดความรู้สึกนั้นๆ อธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้เติมคำว่า whether W E T H E R นะครับ W H E T H E R Without muscle we หลังเลขสองให้ใส่กับ wouldn't นะครับ wouldn't be able to sit, move, talk, write, read, breathe or even even digest our food นั่นก็เกิดนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าไม่มีกล้ามเนื้อนะครับนะในระบบร่างกายของเรานะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะควบคุมนะครับ การนั่งการเคลื่อนไหวการพูดการเขียนการอ่านการหายใจ หรือแม้กระทั่งการย่อยอาหาร ก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ดังนั้น muscle is a bundle of elastic tissue which contracts in ตรงนี้หลังเลขสามให้ใส่คำว่า other words นะครับ other O T H E R It becomes shorter and thicker when it receives a signal from our nerves or uh, hormones. นั่นก็หมายความว่ากล้ามเนื้อคืออะไร กล้ามเนื้อก็คือกลุ่มมัดของเนื้อเยื่อนะครับ ที่สามารถยืดหยุ่นได้ tissue แปลว่าเนื้อเยื่อนะครับ elastic แปลว่ายืดหยุ่นได้นะครับ bundle แปลว่ามัด ซึ่งนะครับมีหน้าที่ยืดหยุ่นนะครับนะ contract ในที่นี้แปลว่ายืดหยุ่น In other words นั่นก็คืออีกในแง่หนึ่งนั่นหมายถึง it became shorter คือมันสามารถที่จะย่นให้สั้นหรือว่ายืดให้ยาวได้นะครับ นั่นก็คือกล้ามเนื้อ When it receive a signal เมื่อมันได้รับสัญญาณนะครับ จากระบบประสาทของเราหรือจากฮอร์โมนที่หลั่งมา มันก็จะยืดหรือหด นั่นก็เรียกว่ากล้ามเนื้อ There are three kinds of muscle: skeletal muscle, smooth muscle and cardiac muscle. เขาบอกว่ากล้ามเนื้อในมนุษย์ในร่างกายมนุษย์เรานั้นมีสามชนิดนั่นเองนะครับ ก็คือชนิดแรกเป็นกล้ามเนื้อหลัก หรือว่ากล้ามเนื้อของโครงสร้างนะครับ ชนิดที่สองกล้ามเนื้อเรียบคุณครูแปลอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับนะเพราะคุณครูไม่ได้เรียนพวกฟิสิกส์เคมีมา แล้วก็ไม่ได้ค้นเพิ่มเติมด้วยแปลตามภาษาอังกฤษ smooth muscle ก็คือกล้ามเนื้อเรียบ เดี๋ยวกล้ามเนื้อเรียบคืออะไรก็ไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ถ้าคุณครูใช้ภาษาไทยผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ Cardiac muscle ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ อ่า skeletal muscle นะครับ ที่คุณครูแปลว่ากล้ามเนื้อโครงร่างนะครับ นั่นก็คือ also called voluntary muscle หรืออีกอย่างหนึ่งเราอาจจะเรียกว่ากล้ามเนื้อที่อ่าคุณครูก็แปลไปตามภาษาภาษาภาษาอังกฤษอีกนะครับ กล้ามเนื้อที่สามารถสมัครใจหรือเป็นไปได้ตามใจที่สั่งนะครับ ประมาณนั้น volunteer voluntary Because ก็เพราะว่า we หลังเลขสี่นี้ให้เติมคำว่า can นะครับ We can control their movement their movement when we want to นั่นก็คือกล้ามเนื้อชนิดนี้นะครับ เราสามารถที่จะควบคุมได้ตามที่เราต้องการ ถึงได้เรียกว่า voluntary muscle นะครับ คือกล้ามเนื้อที่สามารถควบคุมได้สั่งการได้ This muscle vary greatly in size and strength นะครับ กล้ามเนื้อเหล่านี้เป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่โตนะครับ และก็แข็งแรง From the small muscle around our eyes to the large strong muscle of our things. อ่า greatly นะครับ ไม่ได้แปลว่ายิ่งใหญ่นะครับตัวทีนะครับ เป็นกล้ามเนื้อที่ดีมากๆนะครับนะ นั่นก็คือตั้งแต่กล้ามเนื้อเล็กๆนะครับ คือก็กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆดวงตานะครับจนกระทั่งไปถึงกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ เป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ They are attached นั่นก็คือรวมไปถึงนะครับ ตรงนี้หลังเลขห้าใส่คำว่า to นะครับ to to รวมไปถึงนะครับ the bones of our skeleton รวมถึงกระดูกด้วยนะครับนะซึ่งเป็นส่วนประกอบของโครงร่างของมนุษย์นะครับนะโครงกระดูกนะครับนะ Skeletal นี่ก็คือโครงกระดูกนะครับ And each muscle can move a part of the body in certain direction. และกล้ามเนื้อเหล่านี้นะครับ สามารถที่จะสั่งการให้ร่างกายของเรานั้นเคลื่อนย้ายไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ Certain direction นะครับ Even quite simply action นะครับ หลังเลขหกให้เติมคำว่า such นะ S U C H นะครับ such as kicking a ball or smiling นะครับ นั่นก็คือการสั่งการง่ายๆนั่นเองนะครับ เช่นสั่งการให้เตะฟุตบอลนะครับ สั่งการให้ยิ้ม May involve several muscle groups working together. ดังนั้นนะครับกล้ามเนื้อเหล่านี้อาจจะทำงานร่วมกันก็ได้นะครับนะ ประมาณนี้นี่คือการให้รายละเอียดของกล้ามเนื้อประเภทที่หนึ่งนะครับ skeletal muscle นะครับ กล้ามเนื้อโครงสร้างของมนุษย์ หรือกล้ามเนื้อที่สามารถสั่งการได้ ประเภทที่สองนะครับที่คุณครูแปลว่ากล้ามเนื้อเรียบนะครับนั้นนั่นก็คืออะไรคือ are found in most of the body internal organ เป็นกล้ามเนื้อที่ถูกพบในอวัยวะภายในของมนุษย์นะครับ internal organ. For example ตัวอย่างเช่น Smooth muscle in our stomach and intestine move food through our digestive system. นั่นก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ในลำไส้นะครับในท้องที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนอาหารนะครับ เพื่อให้ไปสู่ระบบการย่อยสลาย กล้ามเนื้อแบบนั้นเรียกว่า smooth muscle. Tiny muscle in our eye หลังเลขเจ็ดตรงนี้นะครับ ให้เติมคำว่า make M A K E make the pupil bigger or smaller in response to light.
กล้ามเนื้อในสายในดวงตานะครับนะก็ถือว่าเป็นกล้ามเนื้อเรียบเป็นกล้ามเนื้อเล็กๆซึ่งนักเรียนนะครับสามารถทำให้นักเรียนสามารถที่จะโต้ตอบนะครับต่อวัตถุที่มองเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุที่ใหญ่หรือเล็ก All smooth muscle contracts and relax automatically กล้ามเนื้อเรียบนี้นะครับนะสามารถที่จะยืดหยุ่นได้อย่างอัตโนมัตินะครับหรือสามารถที่จะหยุดนะครับนะพักผ่อนคลายนะครับในการกระทำหน้าที่ของมันเองอย่างอัตโนมัติ หลังเลขแปดให้ใส่คำว่า without นะครับ without our thinking about it and so they are called involuntary muscle นั่นก็หมายความว่ากล้ามเนื้อเหล่านี้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องสั่งการมันนะครับนะมันปฏิบัติหน้าที่ของมันเองหรือเรียกว่า involuntary muscle involuntary muscle นั่นก็คือกล้ามเนื้อที่เราสั่งการไม่ได้นั่นเองนะครับ ไปกล้ามเนื้อประเภทที่สามนะครับก็คือกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ the third group cardiac muscle นะครับกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจนี้ is found in the wall of the heart นั่นก็คือเจอที่ ผนังนะครับของหัวใจนั่นเอง wall of the heart. This muscle contracts and relax automatically in powerful regular rhythms to pump blood. หลังเลขเก้านะครับให้เติมคำว่า around นะครับ A R O U N D around body นั่นก็คือกล้ามเนื้อหัวใจนี่นะครับจะพบที่ผังของหัวใจนะครับอ่าที่ผิวของหัวใจ ไม่ใช่ผัง <laughs> ผิววอนะครับนั่นก็คือที่อ่าผิวของหัวใจคือรอบๆหัวใจนั่นเองนะครับนะกล้ามเนื้อเหล่านี้สามารถจะยืดหยุ่นได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะผ่อนคลายนะครับได้อย่างอัตโนมัตินะครับซึ่งมีพละกำลังเป็นอย่างมากเป็นการเต้นตามจังหวะแบบปกตินะครับนะ regular regular rhythm นะครับทำหน้าที่ในการปั๊มเลือดนะครับนะไปทั่วร่างกายของเรานะครับ around our body. Our heart beats an average about seventy times a minute อันนี้คุณครูก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับนะไม่ค่อยได้เรียนมาหรือเรียนก็ลืมแล้วคือมนุษย์เรานั้นนะครับนับเฉลี่ยแล้วเต้นหัวใจเต้นนะครับนาทีละเจ็ดสิบครั้งนะครับนะถือว่าเป็นปกติ Every หลัง every นะครับหลังเลขสิบนะครับนะให้ใส่ single นะครับ S I N G L E every single minute of our lives without ever resting นั่นก็หมายความว่าทุกๆวินาทีนะครับนะ ในชีวิตของเรานั้น หัวใจนะครับไม่เคยพักผ่อนเลยนะครับนะ หัวใจของเราไม่เคยพักผ่อน <laughs> ถ้าพักผ่อนก็คือตายนั่นเองนะครับนะ without ever resting แปลว่าหัวใจไม่เคยหยุดทำงานนั่นเองนะครับ โอเค ไปดูข้อที่หนึ่งกันต่อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็บอกว่า What kind of muscle do we use when we move, twist, dance, walk, run, lift weight, et cetera? Read through and check. เขาบอกว่ากล้ามเนื้อสามชนิดนั้นกล้ามเนื้อชนิดไหนนะครับ ที่เราใช้เมื่อเราต้องการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับนะบิดตัว เต้นรำนะครับ เดินวิ่งยกของหนักเป็นต้นใช้กล้ามเนื้อส่วนไหน ตอบว่า skeletal muscle นะครับ คือกล้ามเนื้อส่วนที่เป็นโครงร่างนะครับ หรือกล้ามเนื้อที่ใหญ่นั่นเองที่สามารถ voluntary muscle นะครับ สามารถที่จะสั่งการควบคุมได้นั่นเอง ข้อที่สามก็บอกว่า explain the word in bold then in pairs ask and answer question based on the text ให้นักเรียนอธิบายคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนะครับ แล้วก็ให้จับกลุ่มกันเพื่อถามและก็ตอบนะครับ ตามเนื้อเรื่องคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนะครับก็คือ digest แปลว่าเผาผลาญอาหารนะครับนะ to change food in your stomach into substance that your body can use นั่นก็คือเปลี่ยนนะครับ หรือเผาอ่าเผาอาเผาผลาญอาหารนะครับ ก็คือย่อยสลายนะครับ ในท้องเพื่อให้กลายเป็นสสารนะครับ แล้วร่างกายก็สามารถดูดซับไปใช้ได้ Nerve นะครับแปลว่าเส้นประสาทนะครับ นั่นก็คือ the long thin fiber that run through our body and carry instruction from the brain to the rest of the body's part. เส้นประสาทนะครับ นั่นก็คือเป็นเส้นประสาทเส้นเล็ก ๆ นะครับ เป็นท่อ ซึ่งอยู่ไปทั่วร่างกายของเรานะครับ ในการที่จะนำเลือดไปตั้งสู่สมองแล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนหมายถึง chemical made by living cell อ่าเป็นอ่าอ่าเป็นทางปฏิบัติทางอ่าเป็นเคมีอย่างหนึ่ง ซึ่งเกิดมาจากเซลล์ที่มีชีวิตนะครับ which make an organ of your body do ซึ่งทำให้อวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรานั้นทำบางสิ่งบางอย่างได้นะครับ เขาเรียกว่าฮอร์โมน Attach นะครับ แปลว่า connect นะครับ แปลว่าติดต่อ join to นะครับ เข้าร่วม หรือทำให้สัมพันธ์กันอะไรประมาณนั้น attach internal organ นะครับอวัยวะภายในก็คือ an organ that performs specific function in the body นั่นก็คืออวัยวะส่วนที่ทำหน้าที่เฉพาะนะครับนะในร่างกาย เรียกว่า internal organ Intestine นะครับลำไส้นั่นก็คือ the long tube in our body through which food pass after it has been uh, digested in our stomach นั่นก็คือเป็นท่อยาวๆนะครับในร่างกายของเราซึ่งทำให้อาหารนั้นผ่านไป แล้วก็ย่อยสลายนะครับในท้องของเราเรียกว่าลำไส้ ปั๊มนะครับนะภาษาไทยก็คือปั๊มนั่นก็คือ to force a liquid or gas in a particular direction using a device เป็นอุปกรณ์นะครับใช้อุปกรณ์ในการใช้กำลังนะครับเพื่อที่จะดึงดูดเอาของเหลวหรือว่าแก๊สให้ไหลไปตามทิศทางที่ต้องการนะครับนะเรียกว่าปั๊ม ต่อไปข้อที่สี่ครับก็บอกว่า make notes under the heading ให้นักเรียนจดบันทึกนะครับภายใต้หัวเรื่องดังนี้ Use your note to give a short presentation about muscle to the class ให้จดบันทึกนะครับเพื่อที่จะนำเสนอหัวข้อสั้นๆนะครับเกี่ยวกับกล้ามเนื้อของเราให้กับเพื่อนในห้องเรียนฟัง โดยตอบคำถามเหล่านี้นะครับหนึ่ง why we need muscle ทำไมเราจำเป็นที่จะต้องใช้กล้ามเนื้อคำตอบอาจจะตอบว่า because we have to use muscle to move our body, lift things or uh, blinking your eyes เราจำเป็นที่จะต้องใช้กล้ามเนื้อนะครับในการเคลื่อนไหวร่างกายในการยกของหนักๆหรือแม้กระทั่งการกระพริบตานะครับก็ต้องใช้กล้ามเนื้อ What muscle are made of แล้วกล้ามเนื้อเหล่านั้นทำมาจากอะไร Muscle are made of tissue that bundle together for strength กล้ามเนื้อเกิดมาจากนะครับเนื้อเยื่อนะครับ tissue เนื้อเยื่อที่มัดรวมกันนะครับ bundle together เพื่อก่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ strength How many kinds of muscle are there? กล้ามเนื้อมีกี่ชนิดนะครับ มี three นะครับ มีสามชนิดนั่นก็คือ skeletal กล้ามเนื้อที่สามารถสั่งการได้หรือกล้ามเนื้อเป็นโครงสร้าง smooth นะครับ กล้ามเนื้อเรียบซึ่งใช้กับอวัยวะภายในของมนุษย์นะครับ and cardiac muscle นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจ What do skeletal muscle do? แล้วกล้ามเนื้อโครงสร้างหรือกล้ามเนื้อที่สามารถควบคุมได้นั้นคืออะไร ตอบว่า they control movement เป็นกล้ามเนื้อที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ประมาณนี้ หรือนักเรียนสามารถที่จะตอบได้อีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ why we need muscle ทำไมเราจำเป็นต้องใช้กล้ามเนื้อคำตอบก็คือ need muscle for conscious and unconscious control of our body เราใช้กล้ามเนื้อเพื่ออสำหรับสิ่งที่สามารถควบคุมได้และก็ควบคุมไม่ได้ในร่างกายของเรานะครับ Why muscle are made of? What muscle are made of? กล้ามเนื้อนั้นทำมาจากอะไร Muscle made of elastic issue tissue ไม่ issue กล้ามเนื้อนั้นทำมาจากนะครับเนื้อเยื่อที่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับใน elastic What type of muscle are there? There are ชนิดของกล้ามเนื้อมี สาม อย่างนะครับ นั่นก็คือ skeletal, smooth and cardiac. What each type can do? กล้ามเนื้อแต่ละชนิดนั้นทำหน้าที่อะไรตอบบททั้ง สาม กล้ามเนื้อเลยนั่นก็คือ skeletal muscle conscious control movement of the body ทำหน้าที่ควบคุมนะครับการเคลื่อนไหวของร่างกาย ส่วน smooth muscle นะครับ unconscious control movement of organs except heart เป็นการควบคุมนะครับอ่าซึ่งไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะการเคลื่อนไหวของอวัยวะภายในยกเว้นหัวใจนะครับ เรียกว่า smooth muscle คือสามารถควบคุมการเคลื่อนไหว แต่ว่าเราไม่สามารถสั่งการได้นั่นเองนะครับ unconsciously แล้วก็ cardiac muscle นะครับคือกล้ามเนื้อหัวใจนั้น automatically control the beating of the heart นั่นก็คือควบคุมการหายใจนะครับนะการเต้นนะครับของหัวใจอย่างอัตโนมัตินะครับนะ beating of the heart ก็คือการเต้นของหัวใจนะครับ ต่อไปเป็นโครงงานนะครับ In groups, collect information about the human heart muscle ให้นักเรียนจับกลุ่มกันนะครับ แล้วก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจของมนุษย์นะครับ Prepare uh, did you know ให้ตระเตรียมนะครับว่าคุณหาความรู้เหล่านั้นมาได้อย่างไร Article for the school blog เป็นหัวเรื่องนะครับนะว่า did you know คุณมีความรู้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจมากน้อยแค่ไหน ให้เขียนลงไปในบล็อกของโรงเรียนในวารสาร Write a short paragraph explaining what the heart does and and how. Then list interesting facts. ให้เขียนนะครับ paragraph สั้นๆ โดยอธิบายถึงหน้าที่ของหัวใจนะครับ และก็ list the interesting fact แล้วก็ให้ให้เขียนข้อมูลข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจลงไป ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือ The heart is the organ that pump blood around the body. หัวใจนั่นคืออวัยวะส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่ปั๊มทำหน้าที่ปั๊มเลือดนะครับนะให้ไปเลี้ยงร่างกายทั่วร่างกาย It is made of a special muscle which contracts and expands like a pump. มันทำมาจากกล้ามเนื้อชนิดพิเศษนะครับ ซึ่งสามารถยืดหยุ่นนะครับ และก็ขยายคล้ายๆกับการปั๊ม It consists of four uh, chambers attached in attached to veins and artery. นั่นก็คือมันประกอบไปด้วยส่วนประกอบสำคัญสองอย่างก็คือเส้นเลือดดำและเส้นเลือดแดง At the heartbeat ในขณะที่หัวใจเต้นอยู่นั้น two chambers bring blood from the lungs and the rest of the body while the other two pump blood to the lung and body. เส้นเลือดดำนะครับก็จะทำหน้าที่สูบเลือดจากปอดนะครับนะหรือทั่วร่างกายมาสู่หัวใจส่วนเส้นเลือดแดงนะครับนะก็จะปั๊ม เลือด เลือดดีนะครับนะไปเลี้ยงหัวใจไปเลี้ยงทั่วร่างกาย Interesting fact ข้อมูลที่น่าสนใจมีดังนี้นะครับ นั่นก็คือนี่คุณครูก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับนะ The heart weighs about three hundred grams. หัวใจของเรานะครับมีน้ำหนักประมาณ สามร้อย กรัมนะครับ It pumps ten liters of blood every minute. ในหนึ่งนาทีนั้นนะครับ หัวใจสามารถจะปั๊มเลือดได้ถึง สิบ ลิตรนะครับนะหนึ่งนาทีเองนะครับนะ ทุกๆนาที จากปั๊มเลือด สิบ ลิตรนะครับ It beats about two point five billion times in average lifetime. นักเรียนลองหาดูนะครับนะตำราเขาเขียนมาอย่างนี้ว่าตลอดชีวิตของมนุษย์นั้นเฉลี่ยแล้ว หัวใจนั้นเต้น สองจุดห้า พันล้านครั้งนะครับ ในชีวิตของมนุษย์โดยเฉลี่ย สองจุดห้า พันล้านนะครับนะ สองจุดห้า พันล้านครั้ง นับนับจำนวนการเต้นของหัวใจนะครับ <laughs> นักเรียนลองคำนวณดูนะครับนะ ว่านาทีหนึ่งกี่ครั้งชั่วโมงละกี่ครั้งในชีวิตของมนุษย์เนี่ยอยู่สักเก้าสิบปีอย่างนี้นะครับ กี่ครั้งประมาณนี้ เป็นว่าจบหน้า 87 ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ